เย้จันไทยว่ะ
ผมว่ารูปแก๊งเขาน่าจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยก่อนในตู้หมดแล้ว
ผมก็ตาย723
ไอ้จุกไอ้จุกเดี๋ยวเราเข้ม
ก่อนยืมก่อน
เราเข้มใส่จุกเราเข้มใส่จุก
ไอเจ
แหม
ไอโฟกอยู่ไหนวะ
ดูนี่ไซตามะนี่
ทำไมหัวโลนกันวะพวก
ถ้ามึงอยู่มึงก็โล้นกูบอกให้มึงไม่รอด
แก๊งเราไปบวชกันมาเต็มเลยว่ะไม่มาแบบเดียวเอง
เอีย
มึงอย่าพลาดอะแค่นั้นแหละกูบอกแค่นั้นแหละ
พี่โนยังโดนล่อมึงคิดดูดิไอ้เฮีย
เฮีย
พวกนี้เฮียเนี่ย ไอ้จุกไอ้เฮียแล้วมึงไม่หัวโล้นไอ้จุก
ระเบิดมานี่มานี่มานี่ระเบิดมานี่มานี่ก่อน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 
ทำไมอ่ะกูสามเอ๋อกูยังโดนเลยสัตว์
ไม่ผมไม่เกมไปนะวันแรกไม่
ว่าไง
ไอ้จุกมึงถอยไปเลย
ถอยไปเลยเฮียถอยไปเลย
ถอยไปเลย
อะไรอ่ะเอา
เฮียเอาไปเลย
เอาไปเลยเฮีย
เมื่อวานมันพูดถึงโรเบิร์ตอะมันบอกว่ามันว่าโรเบิร์ตอะว่ามันเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อวานเลยอุ้มกันอะมันบอกว่าอ้าวกูก็ถามอ้าวไอ้เหี้ยจุกแล้วมึงทำแล้วมึงไว้ผมทำไมอะอ้าวแล้วทำไมอะผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ผมอุ้มนี่อ้าวแล้วเมื่อวานมึงไม่ได้ทำเพื่อขอโทษโรเบิร์ตเหรออะไรไม่เกี่ยวเลยผมไม่ได้ขอโทษเขาทำไม
มันเอาไปฟังข้างล่างนะมันลงไปฟังข้างล่างว่าไอ้จุกอะไอ้เหี้ยทำทรงลงฟังข้างล่างคิดว่ากูไม่รู้เหรอไอ้โง่มึงจำวันแรกที่เราโกงกันได้ปะที่กูกดอะจำได้ปะ
ได้
แล้วพอคุยเสร็จมึงออกมึงกดออกปุ๊บใช่ปะมันก็บอกว่าเอาจริงนะพี่ตีเลยพี่ตีเริ่มเลยมันคือมันเอามึงเล่นล่อมึงหนักเลยอะเอาง่ายอะคือแม่งแขวนยับอะ
ไอ้เหี้ยจุกเลี้ยงเสียข้าวสุกแล้วมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมารอบไอ้เหี้ยเนี่ย
กูมีพยานตัวสำคัญนะไอ้แจ็คอะ
ตีเลยไปกันตีเลย
ไอ้แจ็คอะได้ยินหมดอะ
ไปกันตีเลย
ถ้าพูดจากใจไอ้ตอนนึงเฮียไปหยิบระเบิดก่อนเฮียกูไม่อยากขายเพื่อนหรอก
ไปกันตีเลยมึงอ่ะกูไม่ให้เหี้ยอะไรสัก
พอมึงออกแบบพอมึงออกปุ๊บอะมันอ้าปากเลยแบบลิ้นไก่มาเลยอะ
หลังจากที่พี่ออกปุ๊บมันบอกว่าอ่ะพี่ตีก็พูด
ไม่แต่มันจบไปแล้วไงแต่มันจบไปแล้วไงนั่นอะ
ไม่ก็กูถามกูพูดอะไร
พี่พูดว่า
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้จิวบอกไม่คิดอาฆาตแต่ไม่พลาดที่เอาคืน
ไม่พลาดจะเอาคืนอ่ะไอ้เหี้ยเสียจริงคบไม่ได้แล้วกูไม่คบแล้วไอ้เหี้ย
ให้ตลอดไอ้เหี้ยขอลำบากมาก็ให้ไอ้เหี้ย
กูไม่คบอะไอ้เหี้ย
ศพนั้นที่กูเกมอะเพราะมันเอามาให้กูด้วยนะนะอุ้มให้ผมหน่อยกูก็อุ้มให้มันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แต่ผมไม่ได้แขวนนะผมไม่ได้แขวนนะ
อย่าเลยไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวครับพลาดก็คือพลาดครับ
ทำอะไรกันอ่ะ
ก็รอคำสั่งไง
เข้าวัดก่อน
ไปเข้าวัดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเบิร์ดมึงใส่หมวกทำไมไอ้จุกมึงใส่ทำไมอ่ะ
ห้ามใส่เหรอ
ห้ามใส่
โอเคโอเคโอเคใครได้เคสแล้วโยนให้เพื่อนนะไอสัตว์โกนหัว1 เดือนโอเคป่ะต้องอุ้มเองทุกเคสโหอะไรอย่างงี้มันจะไม่กล้าอุ้มกันหรือเปล่าเนี่ยทำอย่างเงี้ย ไม่อุ้มไม่ได้นะเว้ยไอคนที่ยังไม่โดนอ่ะคนโดนแล้วมันก็สบายใจแหละเออเดี๋ยวกูอุ้มเองสบาย
ไปกันไปตามล่าพวกมันแจ๊คไปเร็ว
เฮ้ยใครว่างวะขับรถหน่อยดิ
เฮ้ยไอจุกด่ามึงอ่ะ
รู้แล้วไอเด็กเคี้ยเนี่ย
เอาด่าอะไรกันเอาผมด่าอะไรได้กันเอ้า
จุกแรงไปเปล่า
ด่าอะไรกัน
อะไร
ลาบอกทำธุระพรุ่งนี้เช้า
ไม่ว่าไอจุกขับอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใครลาบ่อยบ้างมึงเช็คชื่อดิ
ไอจุกมันขับรถกูอยู่มึงขับปะล่ะ
ไม่
จุกมันประจบมันเลียกูอยู่ตอนเนี้ยไอเติร์ก
ขอไป
เรียอะไรผมไม่ได้เลียผมขี้เกียจขับรถตัวเองก็ผมไม่ได้เท้า
มันเลียกูอยู่
มันเป็นแบบนี้แล้วเราขายเสร็จอ่ะมันก็จะมาอยู่
อันนี้คือสันดานมันใช่ปะ
นะจริงอ่ะเออสันดานเป็นอย่างงี้จุก
มันเรียกกูคุณนะครับคุณนะครับ
นั่งใครเนี่ยรถ
ได้ไงไอ้รถจุกไอ้รถจุก
โอเคโอเคโอเค
ได้แก่แม็กได้
ไอ้
แต่เขาแซวแรงกันขนาดนี้เลยเนี่ยจุก
ผมว่าเขาไม่เห็นผมอะปะเลยผมปะ
โชว์หัวเย็นๆ
นะเลยผมว่าเขาไม่เห็นผมอะ
เออกูว่ามีสิทธิ์หาอยู่ดิหาใหญ่เลยแหละไอ้จุกอย่าเปิดไอ้เหี้ยเย็นหัวไอ้จุก
หัวไปใกล้ได้เหี้ยมาดิ
โอ้โห
ลง
แม็กแม็กแม็กเปิดเองแม็กแม็ก
พี่รู้นะว่ามันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่บนธนาคารกลางเนี่ย
ขึ้นไปมันปาด
เฮ้ยใครมียาเขียวบ้างแบ่งให้กูคนละ5ดิ
ไหนบอกไหนมันบอกมันจะเล่นสุดให้เราวะ
ผมไม่เคยเห็นเลยคำว่าสุดของซาเวดอะ
ไปเลยไปธนาคารใหญ่
เขาวอด้วยเขาวอด้วย
อยู่ในวอลแล้ว
เนี่ยนะ
ขึ้นไปแล้วอ่ะเขาขึ้นไปแล้ว
ไปยิงยางดิยิงยางดิยิงยางก่อนดิยิงยางไอ้ตัวขาวตัวไล่
เนี่ยพี่น่าจะรถมันป้าเนี่ย
นี่ไงนะ
รถมัน
นั่นแหละ
รถมันหมดเลยเนี่ยวิชั่นในแก๊งเราก็ไม่ได้ใช้
ก็ระเบิดรถแม่งทิ้งไปเนี่ย
มันชอบมีสองคันเว้ยที่ชอบล่าสีดำมีคันบอกด้วยนะบอกด้วยนะเจอ
ยิงตกบันไดมันจะล่วงไหมพี่รออะไร
อ๋อไม่ล่วงแกะเกาะไอ้แขนนึงได้
อ๋อโอเคถือว่าเก่งอยู่
แข็งแรง ขึ้น
ขึ้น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 
ผม
ไปรีบขึ้นรีบขึ้นเพื่อนบวกอยู่
ทหาร
ไป
เฮ้ยอย่าให้ขาดดิเฮีย
อย่าให้ขาดดิ
ไป
แป๊บนึงเก็บจานข้าวอยู่
ชุบมาโหให้ชุบมาโหแล้วชุบมาโหแล้วชุบมาโห
อ่ะลนหนึ่งลนหนึ่งลนหนึ่ง
ไม่ตาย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 
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ไม่น่าไหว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 ดูตรงแย่ดูตรงระแย่ดูตรงระแย่
เกิดพี่โชเกิด
สวย
สวย
ชุบแล้วชุบแล้วเนี่ยชุบแล้ว
แถวบ้านเรียกไม่มีทรง
ยืนนิ่งอย่างนี้ตายอีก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 
โอ้ยปัญญาดีนะ
คนไหน
ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกเลย
เฮียนอนไม่พักไอ้สัตว์
เช็คเช็คไอ้เช็คในเต็นท์ดิ
ฟัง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 
ชาเด้งหน่อยน้องชา
มึงห่อแม่งตรงนี้แหละเล่นแบบตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลยเลยเฮียลองดูลองดู
ไม่ต้องลงเลยไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงลอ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 งดูเลยลองไปเลย
ใช่ใช่ใช่มันลงฮอมายิงบนหลังคานี่นอนแน่นอน
ไม่มึงก็ยิงฮอดิลุกยิงฮอดิลองลองเสี่ยงพอลองดูลองดูไม่เป็นไรหรอก ไงมันก็จับเราไม่ได้เว้ย
เฮียกูไม่มีหน้ากาก
ไม่มีเหมือนกันหัวโล้นอยู่เนี่ย
รอดูอย่าเหม่อ
มันขึ้นฝั่งนู้นมันขึ้นฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้น
ขึ้นมาแล้ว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 
เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
มันลงอยู่ข้างบนคนนึงแล้วนะอยู่ข้างบนคนนึง
เฮ้ยมันจะลงมุมนี้นะสวยครับสวยครับ
ยิงดิยิงดิยิงดิไอ้เบิร์ดยิงฝั่งนู้นไว้
ยิงอยู่มันใส่ไอเนี่ยหน้ากากมันหล่นข้างบนอ่ะมันหล่นข้างบนอ่ะอย่าไปยืนริมเดี๋ยวยิงโดนยิงแล้วหล่นอย่าไปยืนริมมาก
ผมได้ยินเหมือนกันนะ
ได้ยินเหมือนกันเมื่อกี้เล่นไปมีดอ่ะใจเย็นนะไม่เล่น
มาตรงนี้หน่อยไอ้พีเอสอะตามแม่
ไม้ที่ไม่ใช่บอกให้ออกไปเลย
เล่นเล่น
ไป
เขาลงไปแล้วแล้วมาขึ้นมาส่งพี่
สองมา
เขาส่งทีละคนทีละคน
ส่งทีละคนเลยฮอ
เอาเฮ้ยนี่ไง
ใจเย็นหมวกกันน็อกเป้าหมวกกันน็อกอ่ะ
หมวกกันน็อกขึ้นข้างบน
ด้วยเข้าบันไดด้วย
สวย
เป้าไว้เป้าไว้เป้าไว้ถ้าเขามาเรื่อยๆเขาโดนเรื่อยๆเขามาเรื่อยๆเขาโดนเรื่อย
ๆใจเย็นใจเย็นแม่งลมมันขึ้นมามันขึ้นไม่ขาดมันขึ้นไม่ขาด
แม่เพื่อนมันยิงตำรวจยิงอยู่ข้างบนนะ
ตายตายสวยสวยรอมุมนี้ให้
เขาจะเอาหอลงเขาจะเอาหอลงไปดิ
หน่อยมีด
เฮ้ยไปกั้นหอหน่อยกั้นหอหน่อย
สวยสวยกันไว้สวย
ไว้นะดักไว้รอยิง
ตำรวจผู้หญิงบน
สวยตายด้วยนะ
เออ
ตาย
ตำรวจผู้หญิงสวยสวยสวยห่อไปห่อไปตำรวจมันอยู่
ไปหล่นหล่นหอหล่นหอหล่นหอ
มาเอาดิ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 
ค่อยเล่นค่อยเล่น
บันไดอยู่ไว้บันไดอยู่ไว้
เลยนะไม้
บันไดอยู่ไว้บันไดอยู่ไว้
มันยืนยิงฟรีมันยืนยิงฟรี
อย่าพูดมั่วเฮ้ยไม่ได้ยินเลยอย่าพูดมั่วฟังทีละคน
กินยากันนะไม่กินยากันนะ
มุมไว้มึงแอบมุมไว้มันยิงมึงไม่ได้หรอกแอบมุมไว้นั่นแหละไอ้สัตว์
มันได้ยิงแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้หรอก
เดี๋ยวยามันหมดมันก็โดนไอ้สัตว์
ปนข้าวปนอะไรมากินไว้เลยนะ
ข้างบน5คนนะข้างบน5
ระดับใช้ของเยอะกว่าพวกมึงเนาะซอเบต
ไอ้โมโหดูหลังด้วยนะโมโห
ได้ผมดูอยู่ครับ
หันหน้าไปทางนู้นเออแล้วเราค่อยเอามุมมองหันมาฝั่งนี้
เขาตอนเขาถม
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงเติมแล้วตำรวจลงเติมแล้วเดี๋ยวจะขึ้นละฟังนะจังหวะมันจะขึ้นบอกกูแล้วเดี๋ยวตำรวจมันจะกดเดี๋ยวกูจะกินยาแทงตำรวจให้
โอเคพี่
กูไม่ล่วงอยู่แล้ว
บันไดเคลียร์
หอระเบิดหอระเบิด
กูยิงลงแล้ว
เบิดสวยสวย
ขึ้นมาเหรอ
ซองดาเมจ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
taser ก็ไกลชิบหาย
กระโดดล่วงมันดึง
ไอ้เหี้ย taser มันไกลจังวะ
taser มันไกลเกิน
เหี้ยมันโกงไปปะวะไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูเล่นให้
มาดีกันเอง
มาไล่มาไล่มาไล่
ไปเข้ามาดิอย่าไปอย่ามือเอา
เอาได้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 
ใจเย็นนะทีละคนไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
แทงช่วยกันแทงหน่อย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 
จะหมดแล้วก็คือ
ไม่ดูคนที่บันไดด้วยนะเราดูตรงบันไดด้วย
เออกูดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่
ตัวเขาบักหรือเปล่า
ผมกลับมาบันได
ตัวเขาบักหรือเปล่าครับ
ตัวบัก
แทงไม่โดนตัวแทงไม่โดน
ไปเลย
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 ลงไปเลยลงไปเลย
ตัวบักลงไปเลย
ข้างล่างมี6นะข้างบน5 11
ซ้ำดิมึงรอยิงซ้ำ
เท่าที่จับเวลาน่าจะผ่านมาแล้วประมาณ15 ถึง 20 นาที
ตำรวจมาแล้วครับขึ้นมาแล้วคนนึง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วมาขึ้นแล้วมาขึ้นแล้ว
เยอะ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 
ขึ้นเรือขึ้นเรือระวังระวังข้างบนด้วยระวังข้างบนด้วยนะ
ค่อยค่อยค่อย
ทุบนะพี่
เบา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 นะเบานะ
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
ตาย
ตายตายตาย
สวยลุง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 ทำสวยมาก
มีใครตายปะมีใครตายปะ
หมออุ้มศพไป
ต้องอุ้มไว้ป่ะอย่างเงี้ย
เล่นอะ power over power จัดอะไรอ่ะ
เฮล
ชุบโยมชุบโยมชุบพี่มาโหอยู่
ธนาคารเด้งพี่ใครตายพี่เด้งพี่ธนาคาร
ตายหนึ่ง
เฮ้ยเขาอุ้มพวกเราด้วย
ชุบให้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 คืออะไรอ่ะ
เด้งไม่กี่ศพอ่ะ
อุ้มศพแล้วโดดตึกทำไมอุ้มศพแล้วโดดตึกทำไมเฮ้ย
มึงอย่าชิดเลยมั้งไอ้เชี่ย
ไอ้มึงแดกกูหาเฮียอะไรส้นตีนเอ้าไอ้เฮียมึงถือปืนอยู่มึงแดกเลยเหรอ
เฮ้ยมึงอะไรอ่ะ
อุ้มศพแล้วโดดเลยเหรอเถื่อนไปเปล่า
ขอร้องอ่ะ
อุ้มศพ
ศพอยู่ข้างล่างหมดแล้วศพโดดมาอยู่ข้างล่างหมดแล้ว4-5 ศพเลย
ไม่เป็นไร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 
ไหวไหวพี่ยังเหลือพี่มันชุบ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 เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวไม่ต้อง
ตาย
สวยพี่
จะขึ้นมาแล้ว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 
มึงถือไว้กับตัวเลยมึงอุ้มไปถือกับตัวเลยแล้วก็เล่นถือไว้กับตัวแล้วก็เล่นถือไว้กับตัวแล้วก็เล่น
อุ้มศพไป
ไอ้คนนี้ไม่ตายตัวบั๊กฮัลโหลตัวบั๊ก
มึงเอาไปกี่ศพแล้วไอ้ตัวบั๊กอะ
เชี่ยผิวเลยอ่ะอุ้มขึ้นอุ้มลงผิวเลยอ่ะ
อุ้มไว้อุ้ม
ไปเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยจบนี่ค่อยว่ากัน
อย่าบอล
จบนี่ค่อยว่ากันเล่นไป
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
ผมปาดไปเยอะ
เฮ้ยมันล่วงมาตัวนึงด้านหลังด้านซ้ายล่วงมาตัวนึงป่ะนั่นน่ะซ้ายล่วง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 
ลงเออมันเริ่มนิ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮียโทษ
ใจเย็นไทยใจเย็นน้องใจเย็น
เขาจะลงมาเหมือนเดิมอ่ะ
ตำรวจตกตำรวจตกลงมาโฟกัส
ตกมาคนนึงตกมา
เอาหน่อยเอาหน่อย
กลามเล่นหน่อยพี่
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ชิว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 
สวย
ดูบันไดด้วยดูบันไดด้วยนะอย่าหลุดโฟกัสบันไดนะ
แล้วมันหมดแล้วมันลงไม่ได้
ไก่ชิบหายเทเซอร์ไอ้สัส
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ประมาณ10 นาที
ใกล้ใกล้แล้วไม่กูใกล้เหมือนกันใกล้ไปแล้วเหมือนกัน
ไปยืนยิงแล้วข้างบนน่ะ
ศูนย์กูเหลือ30
ใคร
ใครโอเคไม่ตอบ
เบิร์ดเล่นทางนี้หน่อยเบิร์ดเล่นทางนี้กระสุนกู
จบนี้มันต้องไปซ้อมทำลายตึกแล้วล่ะ
ตึกก็ดิ
ลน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 ตายหนึ่ง
ใครแย่งศพอ่ะ
ฮาราเบิร์ด
เวอร์เวอร์
แม่นจัดแม่นจัด
เวอร์เวอร์เวอร์
เอาข้างบนข้างเอาข้างบนข้างข้างบนข้างข้างบนข้างเอา
รออยู่กับเรา21 คนนะครับพี่
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องอยู่กับเราหมายถึงว่าที่เป็นศพเหรอ
ใช่ครับใช่ครับที่เป็นห่อครับ
โอเค
โหมี9 คนที่เหลือ
ไม่แต่มันรวมหมอด้วยเปล่า
มันรวมหมอด้วยหมอ40ไอ้สัตว์หมอ40
แต่หมอมันโฉบได้อย่างเดียวมันตีไม่ได้ใช่ไหม
หล่นเป้าหล่นเป้าขวาหล่นเป้าขวาหล่นเป้าตำรวจอ่ะ
ตำรวจผู้หญิงอ่ะขวาหล่นหรือเปล่า
หล่นเป้า
สวยได้ยินนะ
โอเค
ทีละมุมไป
ขึ้นทีละมุม
ไปขึ้น
เอาแล้วไอ้เหี้ย มึงโดนแน่
เอาแล้วไอ้เหี้ย
ผมคบบันไดเองผมคบบันไดผมคบบันไดเองผมคบบันไดขาดเลยช็อตเนี้ย
บันไดไปเตรียมตัวเลย
มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา
มารอ
มาแล้ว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 ตำรวจมาแล้วมารอบันไดดิ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ปืนล้ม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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
หล่นหล่นหมด
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
หล่นหมด หมอหมอหมอมาหมอมา กูโดนยิงแล้วกูโดนยิงแล้ว
หมออีกหมออีกหมอด้วยหมอด้วยหมอด้วย
เฮ้ยอะไรโอ้ย
เฮ้ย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 
ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา
ตายกำลังมาตายให้ฉลามนี่ก็ได้
หมอจะโดดลงหมอจะโดดลง
ต่อแถวกันมา6คนต่อแถวกันมา6คนต่อแถวกันมา6คน
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
กล่องปิดแล้ว
ลงไปลงไปซ้าลงไปซ้าน้องกระสุนพี่เหลือเยอะ กระสุนพี่เหลือเยอะขึ้นมาแล้ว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 
มาอีกมาอีกมาอีก
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกป่าดิ
ตำรวจขึ้นมา
สวย
มาดิ
มาอีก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 
โอ้ยให้มันลงอย่าให้มันลง
ไปเลยมันชุบมันชุบมันชุบ
ขอระเบิดตายสวย
สวย
ข้างล่างตายเยอะระเบิดข้างล่างตายเยอะ
มันจะขึ้นแล้ว
โฟกัสบันไดหน่อยโฟกัสบันไดหน่อยฮัลโหล
ช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนหนีใครว่าง
เฮ้ยหล่นลงมาหล่นลงมาหล่นลงมาคนหนึ่ง
หนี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 
นี่ไงแทงดิ
ลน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 
โอ้ยเฮียตำรวจยิงให้พอดี
ใกล้แล้ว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 
มันหมดอย่าไป
ไปเลยไปเลยทหารหมดต้องยอมแลกไปเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม้หลบไม้ไม้อย่าตีไม้
หมอมันเอามีดมาแทงเราแล้ว เฮ้ยมึงอุ้มอะไรหมอมึงเล่นเฮียอะไร
เฮ้ยมันไม่ได้ป่ะแบบนี้ตำรวจ
ไอ้เฮียน่าเกลียดไปเปล่า
เฮ้ยอุ้มเพื่อนดิ
ตำรวจต้องขึ้นหรือเปล่ามันแบบนี้ไม่ได้นะครับ
โดดตึกตายแล้วนะหมอ
นั่นน่ะเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาพูดแล้วยังเอายังชุบอีกไอ้สัตว์
ได้ครับ พี่ถูกห่อมาห่อซาเวทหน่อยพี่พี่ถูกห่อมาห่อซาเวทหน่อย
เฮ้ยหมอทำงั้นได้เหรอหมอ ทำอย่างนั้นได้เหรอ
JK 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 ครับอย่าพึ่งนะหมอขึ้นไปนะจะคืน
ไม่แล้วอุ้ม ไม่เนี่ยแล้วผมมายืนข้างๆเนี่ยตะโกนอ่ะ
อันนี้คืนเดี๋ยวชุบให้
ไม่ต้องเอาผมขึ้นไปด้วยหรือเปล่าผมตะโกนข้างๆเนี่ยเอาไปฟังกูเลยตำรวจ
ครับครับ
นี่ก่อกวนเลยใช่ไหมครับ
ครับครับครับก่อกวนทั้งหมด
อ่ะโอเคจับไปเลยถ้างั้น กูบอกแล้วนะกูถือว่ากูพูดแล้วนะว่ามายืนตะโกนบอกหมออยู่ว่าเฮ้ยทำงั้นได้ที่ไหนแล้วยิงตกลงมาเนี่ย โอเคกูถือว่ากูพูดแล้วนะตำรวจ เบาใส่กูด้วยเบาใส่กูทุกคน
เจลไปเลยครับ
ไม่เจลเลยเจลเลยเจลเลยพูดแล้วก็ไม่ฟังทำเบาใส่เจลเลย เจลเลยเจลเลยเจลเลย ยาวๆครึ่งชั่วโมงโอ้ยแล้วหลอดอาหารกูจะหมดเนี่ย
มือจะหมดเหมือนกันเหลือ 5% เนี่ย
ไม่โอมานึกว่าใครพี่เหลือ5ผมเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวพี่เดี๋ยวพี่คอยดูเลยไม่นาน
มึงตายแล้วมึงไปรีเลย
แล้ว
ตู้ปลา
โอเคโอเคเอาเร็วเลย แล้วหมอที่ไหนจะมาชุบวะ ก็ลืมคิดโทษดิ เฮ้ยมีหมอใหม่อยู่
1365ครับผมไอดี โอ้ยใจเย็นครับผม
ตาย เลือดไม่มา ตายพี่โอไม่รอดไม่มีเลือดไม่มีอาหาร ไม่รอดพี่อย่าสู้เชื่อผมอย่าสู้พี่ดูมาดิพี่ดูมัน
ตายพวกนี้แหละไม่จะตายแล้วไม่มีมาม่าชิบหายแล้ว
พี่ครับผมเพิ่งชุบเข้ามาแล้วเขาก็แทงกันต่อเลย
ใครมีอาหารปะขออาหารหน่อยดิจะตาย
ชุบกลัวตายอีก
1365ครับ
ชุบกูมาตายอีก ไอ้เหี้ย มึงชุบมาตายอีก เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำแบบ คือถ้าเป็นชุดแดงคือพวกเหรอถ้าชุดส้มคือพวกคนคุกเหรอเฟี้ยวอ่ะ6-2 ต่อ 2เอ้าเราของใครเราของใครอะ
เกิดไหมครับ อาหารหมดเหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะตู้นี้
มีสบู่ไหมครับ
อาหารหมดพอดีอีก
ครับจะตายแล้วอ่ะจะตายแล้วขอหน่อยเดี๋ยวพี่ขอหน่อย
เอาสบู่ครับ809ครับ
714ครับสบู่หมอ
ด้วยวะ
รู้แล้วรู้แล้วโอเค
ไอ้ใครเช่าแล้วบ้างนะ
809
เอาหมอแล้วกูมาฟื้นอะไรเนี่ยหมอ เนี่ยมันแทงกูกูตายเองเนี่ยมันแทงกูกูตายเองเนี่ย
เปิดไปทำไมนู่นนะ
หมอสบู่
แล้วเขาโดนปล้นฟรีเลยหมอได้โอเคหัวทอง
แสดงชุบ
มีใครเหลือสบู่สักก้อนไหม
หมอแล้วปล้นอยู่หมอ
ปล้นอยู่หมอไปอย่างงี้
อยู่ที่มือหมออยู่ที่มือหมอแล้วไปเลยอยู่ที่หมอเอาไปเลย
อยู่ที่หมอแล้ว
พี่จะตาย
แล้ว
อยู่ที่หมอแล้ว
ปล้นอยู่ดึงไปได้เลยเหรอ
เขาไปไง
นู้นหมอไม่สรุปว่ามันปล้นได้เหรอ
เฮ้ยไอจาเพื่อนจาอยู่ไหนวะ
สงสารที่พาย
ไอเฮียวายตัวฟรีโคยีอยู่ไหนไอวาขอหาหน่อยดิ
มึงอยู่ไหนล่ะไอ้โง่
กูอยู่เนี่ยกูอยู่เตียงเนี่ย
อ่ะเอากูออกตู้อีก
เข้ามาเลย
ไม่เอาครับไม่เอาครับเดี๋ยวผมซวยครับ
เอากลับเข้าไป
หมอเข้ามาชุบดิหมอ
อุ้มผมไปอุ้มผมไปหมออุ้มผมไปอุ้มผมเข้าตู้อุ้มผมเข้าตู้ มึงตั้งสติหมอมึงตั้งสติเอาใหม่มึงเอากูเข้าตู้ก่อนอันดับแรกแล้วมึงจะชุบหมออีกฝั่งหนึ่งอ่ะมึงต้องเรียกตำรวจมาช่วยไม่งั้นเขาก็ฆ่ามึง
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ
เอาใหม่ตั้งสติ3 2 1ฮึบ อ่ะถ้าอุ้มไม่ได้เดี๋ยวกูเดินเข้าตู้เองโอเคนะ
โอเค
หมอมีสบู่วะหมอ
ผมมีครับ
ไหนอยู่ไหน
714 71
มอไซค์
อาหารด้วยอาหารด้วยอาหารด้วย
เลขอะไรครับ
อยู่ครับมาป้น
เลข832
นะผมอยากรู้สกอร์นะ
สกอร์50-1มั้งไม่แน่ใจ
โอ้
50 60อ่ะเมื่อกี้อีกอ่ะ
เมื่อกี้10เคสเองผมนะ
นั่นก็60 ไป
ขอบคุณครับ
แต่มองไกลๆนะเหมือนหมอปลาอยู่นี่
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยตลกนะพวกนี้ตลกนะไอ้สัส
พวกผมไม่ได้ตลกขนาดนั้น
โอเค
อยากเป็นเศรษฐี
หาหน้าสิจันสิอ่ะนะไอ้เหี้ยนี่กูไปนอนก่อนไอ้เหี้ยคุยกับพวกมึงแล้วเหนื่อย
น้าอยู่ด้วยกันเอาผมสัญญาผมไม่แทงเขาเปล่าเอาเปล่าน้าอยู่ผมเอาไหมเอาผมไม่แทงอ่ะอยู่ด้วยกันมาคุยกัน
ขอป้อนก่อนทีเดียวขอป้อนก่อนทีเดียว
มาคุยกันมาคุยกันตรงนี้
อยู่นี่ก็คุยได้สัตว์อยู่นี่ก็คุยได้
น้าหลับแล้วน้าหลับแล้วปลุกน้าหน่อย
น้าหมอครับหมอ
น้า
ไม่ได้ร้องไงไม่
เออยินดีปั่น
กูมาละมาละตอนแรกของกูเยอะนี่กูฟื้นมาของหายไปแล้วหมดไม่รู้เหี้ย
ใครเอาไปอ่ะ
งงเหมือนกันเฮ้ยวันนี้ไม่เอามากี่คนอะมาน้อยเหรอ
ใช่ครับนะ
ถึงว่าเป็นไปเล่นบนหลังคาแต่มึงไม่สุดแบบที่มึงจะบอกอ่ะเอ็กมันบอกมันจะเล่นสุดอ่ะ
ต้องเข้าใจดีเป็นงานเล่น
นะไม่ปล่อยให้ผม reset เลยอะนะ
รีแล้วมึงจังหวะไม่ได้หรือเปล่ามันก็ต้องรีทั้งสองฝั่งหรือเปล่า
เอางี้ไหมนะแบ่งรถประมูลมาให้พวกผมใช้สักครึ่งแก๊งเหมือนเท่าๆกันอ่ะ
เอาปะล่ะแล้วถ้ามึงแพ้อ่ะมึงโดนเท่ากับรถประมูลนะกูเอาให้ได้
ขอประชุมกันได้ไหม
เอากูเอาให้ได้กูกล้าเลยมาดิมึงต้องเสียเงินถ้าเข้ารถประมูลนะเอาไหม
หยอกเล่นนะหยอกเล่น
โอเคกูเอาจริงอยู่แล้วรถกูให้พวกมึงรถประมูลหมดก็ได้พวกกูขับแค่แท็กแค่อะไรพวกนี้ก็ได้มึงเอาไหมล่ะ
มึงจะให้เขาต่อให้เราทุกทางเลยเนี่ย
บักกี้อุ้มอ่ะเอาไงไม่ได้ตำรวจไม่เล่นหมอ
เอาบ้ามาละ
เดินดีกว่ากูว่าวิ่งดีกว่าวิ่งอุ้มดีกว่าน่าจะดีกว่า
วิ่งอุ้มตำรวจไม่เกี่ยวนะ
ขี่สเก็ตอุ้มก็ได้นะใครล้มก่อน
ไปตลกซะแล้วพวกมึงเนี่ยไปตลกซะแล้ว
ไม่มีรถอุ้ม
คือผมอยากให้นารู้ว่าแบบมันก็สุดความสามารถของพวกผมแล้วอะ
อะไรวะตอนมึงตบแก๊งอื่นมึงไล่เขาชิบหายเลยอันนี้มึงไม่สู้หรือเปล่าอันเนี้ย
โอ้โหนะถ้าไม่สู้ผมหนี
มาสู้ใจแล้วนะถ้าผมไม่มาแล้วถ้าผมไม่สู้ผมไม่มาแล้วนะ
อ่ะพูดมาตรงๆถ้ามัน100 ใบง่ายไปกูว่าเขาไม่จบให้มึงหรอกเหมือนมึงมาสู้ให้มันจบไปอะประมาณนั้นอะ
ดูคนดีนะดูคน
เพราะว่ามันดักยากเขาก็เลยมาเอานี่มาเอาเรื่องจำนวน
ไม่ได้แค่
ว่าไงเซิร์ฟไม่พี่เหลืออีก5 ทีไม่เป็นไรยืนคุยกับซาเวดอยู่เขาบอกไอเซิร์ฟก็ไม่ได้เก่งอะไรไม่รู้กูเห็นเขาคุยกับเขาเนี่ย
ไม่ได้พูดไม่มีใครพูด
เนี่ยอยู่ในตู้เนี่ยเนี่ยซาเวดอยู่10 คนเนี่ย
น้ากล่าวไว้น้ากล่าวไว้
ขี้โม้อะไรอ่ะ
กูเหลือ5 ทีไม่เป็นไรเดี๋ยวออกแล้วโอเคใครวะเนี่ย
กลัวนะ
กูว่ามีมันด่ามันซาเวดด่ากูเสียเลยเมื่อกี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บัฟกูเสียเลย
มึงด่านะกูเหรอไอ้เหี้ยขยะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้พี่จากัวด่าผม
มึงขยะ
ไม่มีใครด่าเลย
ขยะ
อีก2 นาทีเว้ยแล้วงี้ออกไปเจอมึงอีกปะเนี่ยหรือว่าหนีแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับนะ
หนีลุงก็ไม่ปลื้มนะ
น้อยอะนะคนน้อยผมน้อยจัด
วันนี้ได้ไหมวันนี้ได้ไหม
20เลยนะ
ไม่
ก็ผมพักได้ไหมนะ
ไม่ก็ตอนแรกคุยกับเอ็กแล้วเอ็กมันบอกว่าเดี๋ยวเล่นสุดให้
เขาติดธุระ2 วันครับนะ
เอาแต่มันก็คนเดียวแล้วคนอื่นล่ะ ไม่แล้วพอไปพูดอย่างนั้นกับลุงเขาเขาก็ไอ้นี่ไงเขาก็หวังไงพอมาไปหนีมันก็แปลกๆไง
ผมก็เล่นสุดนะจริงแล้ว
วันนี้น้อยจัดเลย
มีไหมนะแบบวันนี้ไม่ปลื้มแบบทำให้พรุ่งนี้ปลื้มใหม่มีไหมมีไหมไม่ปลื้มวันนี้ไม่เป็นไรเผื่อพรุ่งนี้เอาให้ปลื้มเลย
โอเค
พรุ่งนี้ไม่แน่
ไม่รู้อ่ะจ่าไม่รู้
ว่าไงลุง
อยู่หน้าโรงพยาบาลมึงมานี่ดิ
โอเคแป๊บนึงกำลังจะออกจากคุกใกล้ละ1 นาที
เคลียร์กับหมออยู่อ่ะเอ้ยมึงเห็นใครอุ้มศพปะอุ้มไอ้นี่ไปอ่ะ
เห็นหมออุ้มเห็นหมออุ้มมีแบกคนรอบนึงแล้วก็แบกศพรอบนึงแต่แบบเอาศพไป2 ศพพร้อมกันอ่ะงงปะ
อ๋อเป็นศพแบบอ๋อศพเพื่อนเรานอนตายอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ศพเพื่อนนอนตายก็คือไม่ได้ขโมยศพอ่ะก็คือไปทั้งคู่เลยเอาไปทั้งคู่เลยแล้วก็ไปชุบข้างล่าง
หมอบอกว่าทำได้มั้งน่าจะทำได้มั้ง
คนเฮียอะไร
มึงกี่นาทีอ่ะ
ออกละคนเฮียอะไรแบก2 ศพได้บ้าป่ะ
ไม่มึงรีบมา
โอเคโอเคกำลังไปเลยกำลังไปเลย
ด้วยกำลังอับอาย
โอเคโอเค